มาเด้อพี่น้องบัดนี้ มื้อนี้ขี้คร้านเฮ็ดกับข้าวค่ะ กินไก่ทอด อันนี้ไก่ทอดเกลือนะคะ ไก่ทอดเกลือ อร่อยอยู่ครึ่งตัว แล้วก็มีฟอมฟริตอย่าง
Der er også med den der lille remoulade.
ก็มีสลัด ขี้คร้านค่ะมื้อนี้ พ่อใหญ่ได้สั่งให้ว่าบ่กินได้ แล้วก็สั่งมาให้ ไก่ทอดนี่จะเป็นแบบแห้งๆ นะคะ แบบทอดเกลือเลยค่ะ แซ่บอยู่ ไม้ตึกกิน เป็นไก่ทอดเกลือแห้งๆ ค่ะ อร่อยดี กินกับส้มตำกับแจ่ว มื้อใดคร้านก็พอกินอยู่ร้านแขก เขาใส่แต่เกลืออย่างเดียวนะคะ อย่างอื่นเขาไม่ใส่ แซ่บแซ่บแซ่บก่อน ต้นไม้ ทำคลิป 3 นาที ต้นไม้ก็งามงาม อันนี้เขาเอิ้นต้นวาสนาป่ะคะสิ บ้าน 3 เมตรนะคะ สิท่วมบ้านแล้วเนี่ย งามคัก พ่อใหญ่ซื้อมาต้นน้อยๆ หนึ่ง อันนี้ข้อยปลูกเอง ข้อยตัดออกมาจากต้นใหญ่ เอามาเสียบ เอาเสียบลงใส่น้ำ วิธีชำนะคะ ตัดแหนงเขาเอามาชำใส่น้ำแล้วมีฮาก ปลูกง่ายมาก ไม้หัว อีกต้นหนึ่งกำลังงาม เลี้ยงง่ายค่ะ ไม้พวกนี้ ซื้อเขาก็แพง ตอนนี้ที่เดนมาร์ก คนก็หนาว คนก็เริ่มประดับประดายุ่นแล้วค่ะเนาะ ตอนกลางคืนจะเหงาเหงาเศร้าเศร้าค่ะ เพราะว่ามันเหาะ มันอันนี้ค่ะ มันคนบ่ออกไป เพราะว่ามันหนาว ถ้าหน้าหนาวเขาจะอยู่บ้านก็เหมือนบ้านเรา ถ้าได้หน้าหนาวเขาไม่อยากออกไปไสค่ะ มันหนาวอีหลี หนาวบ้านเฮายังหนาวหน่อยเด้ อันนี้หนาว หนาว หนาวหลายค่ะ นะคะ สอนต้นไม้ ไปกินไก่ต่อกันค่ะบัดนี้ แซ่บๆ แซ่บๆ ค่ะพี่น้อง